ครับสวัสดีครับผู้ติดตามช่องสายบุญพาเที่ยวและก็ใน Facebook ช่องสายบุญพาเที่ยวเหมือนกันตอนนี้เราเปิดสอง สองช่องแล้วนะเราเปิดใน Facebook ช่องหนึ่งใน YouTube ช่องหนึ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ นะวันนี้ เราจะมาทำ สบู่ whitening สบู่เพื่อ ผิวขาวโดยธรรมชาติ วัตถุดิบวันนี้ก็ นี่ อันนี้ เป็นขมิ้นขมิ้นชัน ขมิ้นชันอย่างหนึ่ง อันนี้อุ้ย ถ้าหันถ้าหันด้านนี้นี่ ไม่ใช่โฆษณานะไม่ใช่เหล้า มันเป็นน้ำผึ้งนี่ดูด้านนี้ดีกว่ามันเป็นน้ำผึ้ง นี่มันเป็นน้ำผึ้งแท้เลย แล้วก็ นี่เลยขาดไม่ได้ น้ำมะขามเปียกเห็นไหมเอ่ย เนี่ยนี่นี่นี่มะขามเปียกคั้นแล้ว เข้มข้นเลยอ่ะ มีมะขามเปียก และนี่ กลีเซอรีน เราสั่งกลีเซอรีนกลีเซอรีนมาอันนี้สั่งมาชุดทดลองก่อน ผมจะทดลองทำเป็น สบู่ whitening สมุนไพร ผิวขาวมา เดี๋ยวไปติดตามวัตถุดิบอ่าวิธีการทำเนาะ ก่อน ก่อนจะเริ่มทำกดไลค์กด subscribe ตรงนี้แล้วก็มุมจอให้ผมด้วยใน Facebook ก็ เข้าไปนี่สายบุญพาเที่ยว เข้าไปกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยโอเคไปมาดูกัน นะครับขั้นตอนแรก เราต้องทำการหั่นกลีเซอรีนก่อน โอ้โห ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น เดี๋ยวเราจะใส่กระป๋องนี้ เป็นกระป๋อง อื้อหือสวยงาม เหมือนครีมยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยอ่า ในชุดคิดอ่ะมันมี พิมพ์ให้เราด้วยเป็นพิมพ์พลาสติกเป็นพิมพ์พลาสติกรุ่นอ่าประมาณหกร้อยกรัมก็ ไป ก็ ตอนนี้ก็กลีเซอรีนได้แล้วประมาณนี้ อันนี้ผง เดี๋ยวผมมาผสมกันดีกว่า เดี๋ยวขอผสมกันนี้ก่อน น้ำมะขามเปียก เข้มข้น เออ อันนี้ผมลืมบอก อันนี้คือธนาคารนะ อันนี้ไม่ต้องสืบเลย อันนี้เหลืองอ้อยอย่างนี้ขมิ้น ธนาคารขมิ้น ขมิ้น ขมิ้น อ่าสักแค่นี้พอ ใส่เยอะเดี๋ยวผิวสวย อืม บ่งบอกเลยว่าสมุนไพรแน่นๆ สมุนไพรแน่นๆครับ ก็นี่ น้ำผึ้งแท้ อันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะบอกให้ จัดไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อความชุ่มชื้นกับผิว ก็ ผมผสม พวกนี้เข้าเข้าด้วยกันก่อน ก็ได้ประมาณนี้ ไอ แสงรู้สึกแสงมันจะเข้ากระจายนี่นี่นี่ประมาณนี้ คราวนี้เราก็จะมาทำละลายกัน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เตาอาจจะเลอะเทอะไปนิดนึง จุดไฟ พวกนี้ต้มไม่ได้นะ พวกนี้เราจะต้มไม่ได้เราต้องอุ่นน้ำให้ร้อนแล้วก็เอา กลีเซอรีนเนี่ยลงไปเพื่อทำละลาย ถ้าเราต้มโดยตรงอ่ะมันจะไหม้ อันนี้ผมลอง เอาสมุนไพรมา ผ่านความร้อนด้วย อ่ะเอาแค่อุ่นๆพออันนี้พักไว้ก่อน นี่เราก็มาต้มกลีเซอรีนแล้ว นี่อะไรดำๆ อ๋อเจอความร้อนก็ละลายง่ายเนาะละลายแล้ว เห็นไหมเอ่ย แสงมันกระจ่างใสมาก ก็ เดี๋ยวผมผสมในนี้เลยเนาะเพราะมันจะเย็นไว อันนี้ที่เราเตรียมไว้ ใส่สัก หนึ่ง สอง สามสามช้อนโต๊ะเต็มเต็ม ดูกันคนมา ปะ สีดูดีมาก เหลืองเลย ดมกลิ่นกันยังไม่มีกลิ่นแต่ได้ มันจะเป็นเหมือนเนื้อมะขามด้วย นี่เราก็เอาขึ้นเลย สามเหรออ่ะเพิ่มไปอีกหนึ่ง เป็นคนชอบเข้มข้น อ่าเป็นสี่สี่สี่ช้อน ทำทีก็ทำเข้มข้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูกัน อ่า ก็ประมาณนี้อันนี้พิมพ์ พิมพ์มีอยู่สี่อัน อันนี้นะอันนี้คือกลิ่นซากุระ ก็ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลย หนึ่ง สอง สามสี่ สี่อัน เดี๋ยวเราวางบนนี้ดีกว่า ตัดปัญหาจะได้ไม่เลอะ ก็ต้องใช้ความไวนิดนึง ถ้าช้า เขาจะแห้ง นี่พอแป๊บนึงก็เริ่มแห้งแล้วเริ่มเย็นแล้ว อ่ะผมไปเปลี่ยนเป็นช้อนสั้นมา อืมคราวนี้ก็หอมแล้วนะ หนึ่ง อ่าโต๊ะ โต๊ะผมไม่ค่อยตรงอ๋อหนังยาง เดี๋ยวไม่ตรงไม่ balance มันไม่สวย พี่เกม สี่ก้อน อันนี้ผมหาพิมพ์มาเพิ่ม เพราะรู้ว่าไม่น่าพอ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนแห้งกัน อ่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปไหน อย่าพึ่งไปไหนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่การ มา คือมีอะไรจะอธิบายว่าที่บ้านผมเนี่ย ตอนเนี้ยของใช้ในบ้านอ่ะผมพยายามเน้นสมุนไพร ไม่ให้มีสารเคมี พยายามจะทำทุกอย่าง เพื่อใช้ในครัวเรือน เหลือจากนั้นเราก็จำหน่าย อืม เข้าท่าไหม นี่ผมก็เลยทำยาสระผม นี่ตัวเนี้ยเป็นแบรนด์ของผมเอง สมุนไพรแท้ เอ่อเป็นตัวกั้นเอ่อกันผมงอกผมร่วง ทำให้ผมเนี่ยขึ้นเยอะดกดำ ส่วนประกอบนะมี อัญชัน ใบมะกรูด แล้วก็ใบหมี่ ขาดไม่ได้เลยคือว่านหางจระเข้ นี่ขวดเนี้ย
กล้องเบอร์
ขวดเนี้ยสามร้อยสามร้อย มิลลิลิตร ที่ผมทำ คือผมทำทำดีไงคือผมมันขึ้น เนี่ยสังเกตตรงนี้นะเนี่ยสองแง่เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ก่อนใช้ก่อนก่อนทำตัวเนี้ยใช้ให้ดู แล้วผมเนี่ยตอนเนี้ยดูดูดูนะจากปัจจุบันเนี่ย มันขึ้นเยอะ มันขึ้นเยอะ ต้องยอมรับว่ามันขึ้นเยอะ กล้องผมมันสว่างมาก เป็นกล้องที่แบบสว่างมากเลย พยายามมาหามุม ที่แบบสวยๆ โอ้โหสว่างทุกมุมเลยหมุนรอบแล้วพอแล้ว อ่าเนี่ย เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันหนาขึ้นทีแรกมันบางกว่านี้ นี่ผมได้ตัวนี้แหละ โอเคเลยนะ ก็ถ้าใครสนใจนะติดต่อทาง คอมเมนต์คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเนี่ยได้เลย หรือว่าเข้าไปในหน้าเฟซสายบุญพาเที่ยวก็ได้ นี่สามารถสั่งได้ผมส่งทั่วไทย ใครสนใจส่งได้นะ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเขาเซ็ตตัวแล้วแห้งแล้ว อ่ะเดี๋ยวเออผมลืมอีกเรื่องหนึ่ง นี่มันจะมีฟอง เดี๋ยวผมกลับกล้อง อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันมีฟอง นี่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 ไอ้ฟองอากาศพวกเนี้ย นี่เราใช้ไฟแช็กตัวนี้ เนี่ย เป็นตัวไล่ได้เลยเห็นไหม หน้าเห็นไหมหายแล้ว แต่เนื่องจากมันเป็นพลาสติกเนาะอย่าไล่เยอะ เดี๋ยวมันจะละลายซะ ถ้าเราเป็นพิมพ์ซิลิโคนอะโอเคเลย ไม่หวั่น จุกูคราวนี้ก็พร้อมแล้วนี่ สบู่ของเรา นี่จะเป็นอย่างนี้อันเนี้ยมันจะนอนก้นมันจะเป็นเนื้อสมุนไพรที่เราให้ให้เราขัด ด้านหลังมันก็เรียบๆอยู่ นี่นะ นี่นี่นี่ ไฟไฟมันเยอะ อ้าวเฮ้ยผมถอดเสื้อนี่ดูแขนนะเอาเอาข้างไหนเอาข้างนี้ดีกว่า นี่นะผมจะลองดู ลองดูนี่ มาทดลองกันด้วยกัน อืมลื่นลื่นลื่น ก่อนฟอกกับหลังฟอก อืมหอม ผมใส่กลิ่นซากุระลงไปไง เนื้อ เนื้อมันจะหยาบๆหน่อยเนี่ยโอ้โหขัดดีมาก จริง ฟองเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมลอง อ้าว ดูขาวจั๊วเลยหู นี่แค่ฟอกยัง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  อันนี้ผมแค่ขัดแป๊บเดียวนะ โอ้ หลังออก แต่มันมันคงยังไม่ได้ผลทีเดียวอ่ะ คือมันต้องใช้หลายๆครั้ง เดี๋ยวไปสว่างสว่าง อ่า อ่า ดู เอาไงดี สองข้าง เออ เอองง นี่ ก็ เดี๋ยวผมหาผ้าเช็ดก่อน เออว่ะ เออเนาะ มันก็ นิดนึงอ่ะ เออผมว่า เห็นไหม อีกครั้งนี้จะค้ำหน่อยอีกครั้งนี้จะขาวเนียนหน่อย เออ มีความรู้สึกอย่างนั้นนะเนี่ย โอเค ก็ วันนี้ก็ปิดคลิป แบบนี้เลยนะกันแบบถอดเสื้อ <laughs> เซ็กซี่สุดๆ อย่าละมากันนะ ไม่ใช่อนาจารเพราะผมทำยาสระผมมันไอ้ทำไอ้เนี่ย สบู่มันเลอะมันเลอะเสื้อผมก็เลยถอดเสื้อออก ก็ จบคลิป ฝากกดไลค์กด subscribe ตรงนี้แล้วก็บุมจอตรงนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีใน Facebook ผมจะขึ้นไว้ช่วงนี้กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเคครับ คลิปหน้าเรามาติดตามชมกันว่าเราจะ ทำอะไรลงคลิปอีก เออเนาะไป ขอบคุณครับ